ขงเบ้งเป็นชื่อที่หลายคนรู้จักในฐานะกุนซือหรือที่ปรึกษาทางการปกครองจากสุดยอดวรรณกรรมจีนอิงประวัติศาสตร์สามก๊กแม้ไม่เคยอ่านน่าจะเคยได้ยินชื่อมาบ้างว่ากันแบบไม่อ้อมค้อมขงเบ้งถือเป็นคนที่มีความรู้และสติปัญญาเป็นเลิศที่สุดในเรื่องสามก๊กได้รับฉายาว่าฮกหลงหรือมังกรหลับ ขงเบ้งทำงานรับใช้เล่าปี่หนึ่งในสามก๊กที่ทำสงครามกันหลายสิบปีเพื่อรวบรวมแผ่นดินจีนเป็นหนึ่งเรื่องราววีรกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความปราดเปรื่องของขงเบ้งเช่นศึกผาแดงที่ร่วมมือกับซุนกวนเอาชนะโจโฉได้มีหนังใหญ่เรื่องเรดคลิฟสามก๊กโจโฉแตกทัพเรือหรือการพาเล่าปี่แผ่ขยายอำนาจเข้าไปในเสฉวนจนกลายเป็นฐานที่มั่นสำคัญของจ๊กก๊กและกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสามก๊กอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามเมื่อพูดถึงขงเบ้งจะไม่กล่าวถึงคู่ปรับตลอดกาลที่ห้ำหั่นกันมาตลอดอย่างสุมาอี้ก็คงจะไม่ได้ด้านสุมาอี้ทำงานให้กับวุยก๊กของโจโฉถ้าขงเบ้งเด่นในด้านการใช้กลยุทธ์การทูตและการสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ไม่เคยมีมาก่อนด้านสุมาอี้เก่งด้านการคาดการณ์ความรอบคอบความยืดหยุ่นจะว่าไปแล้วความรู้สติปัญญาของทั้งสองคนแทบจะเทียบเท่ากัน แต่ในท้ายที่สุดกลับพบว่ามีน้อยครั้งมากที่ขงเบ้งสามารถเอาชนะสุมาอี้ได้แม้ขงเบ้งไม่ได้เสียชีวิตในสนามรบแต่เพราะการรบครั้งสุดท้ายที่ขงเบ้งไม่สามารถชนะได้ก็ทำให้เขาเสียชีวิตในที่สุด ขงเบ้งแพ้การรบและสงครามที่ไหนบ้างแม้จะขึ้นชื่อว่าเทพแห่งพิชัยสงครามและการปกครองแต่มี4ครั้งด้วยกันที่เป็นการแพ้ครั้งสำคัญของขงเบ้ง การทำสงครามกับง่อก๊กของซุนกวนต้องข้ามแม่น้ำแยงซีเกียงเพื่อขยายอาณาเขตของจ๊กก๊กแต่ขงเบ้งก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากความยากลำบากในการจัดทัพการเดินทางไกลและภูมิประเทศที่เป็นแม่น้ำขนาดใหญ่ความล้มเหลวในกลยุทธ์สงครามสี่ทิศเป็นกลยุทธ์ที่มีชื่อเสียงของขงเบ้งในช่วงปลายของชีวิตเป็นการรับกับศัตรูทุกทิศ ในที่นี้หมายถึงวุยก๊กและง่อก๊กที่เข้ามาตีขนาบทุกทางแม้จะสามารถป้องกันไว้ได้แต่ในท้ายที่สุดขงเบ้งก็พ่ายแพ้ความล้มเหลวในยุทธการชิงหลูขงเบ้งยึดเมืองหานตงไว้ได้และต้องการขยายพื้นที่ของจ๊กก๊กให้มากขึ้นจึงนำทัพเข้าสู่ยุทธการชิงหลูแต่ด้วยปัญหาความล่าช้าเสบียงขาดแคลนและด้วยความรอบคอบในการรบและกลยุทธ์ซับซ้อนของสุมาอี้ทำให้ขงเบ้งต้องพ่ายแพ้และถอยร่นกลับไป ความล้มเหลวในการป้องกันหานตงเมืองหานตงเป็นเมืองยุทธศาสตร์สำคัญสุมาอี้จึงใช้กำลังทหารและกลยุทธ์เข้าตีและล้อมเมืองอยู่นานขณะที่ขงเบ้งขาดแคลนทางกำลังคนและเสบียงอาหารสุดท้ายขงเบ้งก็ทนต่อความเครียดและความลำบากทางร่างกายไม่ไหวและเสียชีวิตจากอาการเจ็บป่วยทำให้พ่ายแพ้ในการป้องกันหานตงในที่สุด การพ่ายแพ้ครั้งยิ่งใหญ่นำไปสู่การเสียชีวิตมีคำกล่าวว่าความพ่ายแพ้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของขงเบ้งคือยุทธการชิงหลูหรือสงครามทิศตะวันตกโดยเป็นสงครามที่ขงเบ้งทุ่มเทกำลังเพื่อชัยชนะเตรียมแผนการอย่างดีเพื่อข้ามแม่น้ำและโจมตีทางทิศตะวันตกแต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้คำนึงถึงสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากเช่นการขาดแคลนเสบียงอาหารและทรัพยากรทำให้ท้ายที่สุด การแพ้ครั้งนี้ทำให้ขงเบ้งเครียดและเหน็ดเหนื่อยอย่างมากติดต่อกันเป็นเวลาหลายปี รวมทั้งการสูญเสียในสงครามครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของเขา ขงเบ้งเสียชีวิตในเดือนสิงหาคม ปี 234 โดยหลายแหล่งข้อมูลบอกว่าเขาตายจากการล้มป่วยจากการเหน็ดเหนื่อยซึ่งมีส่วนหนึ่งมาจากความเครียดและการทุ่มเททางแรงกายและใจในการรบครั้งนี้ ผลกระทบอันใหญ่หลวงที่เกิดขึ้นคือแผนการขยายอาณาเขตไปทางตะวันตกไม่เกิดขึ้นและจกก๊กยังสูญเสียผู้นำที่เก่งที่สุดทางการเมืองและการทหารทำให้เกิดความไม่แน่นอนขึ้นภายในก๊กและทำให้จกก๊กไม่สามารถรักษาเสถียรภาพภายในไว้ได้แม้จะมีผู้นำคนใหม่ที่มีความสามารถอย่างมากเช่นมาเลียงหรือแม้แต่เกียงอุยแต่ก็ไม่สามารถทดแทนขงเบ้งได้ ชัยชนะของสุมาอี้ที่หลายคนไม่รู้อาจเป็นเพราะเราพูดถึงขงเบ้งกันบ่อยครั้งจนทำให้สุมาอี้ดาวจรัสแสงอีกคนหนึ่งถูกมองข้ามไปทั้งที่ความจริงสุมาอี้ถือได้ว่ามีความสามารถเทียบเท่าหรือใกล้เคียงกับขงเบ้งที่สุดคนหนึ่งและกล่าวได้ว่ามีชัยชนะและความสำเร็จเหนือกว่าขงเบ้งด้วย ชัยชนะเหนือขงเบ้งที่สงครามจิงเหิงนับเป็นหนึ่งในชัยชนะที่สำคัญที่สุดของสุมาอี้โดยใช้กลยุทธ์เฝ้าระวังรอบคอบทำให้ไม่ตกหลุมพรางที่ขงเบ้งวางไว้ในช่วงท้ายขงเบ้งป่วยหนักและต้องถอยทัพสุมาอี้ใช้โอกาสนี้บุกตะลุยจนได้รับชัยชนะก่อนที่ขงเบ้งจะเสียชีวิตชัยชนะในการคุมอำนาจภายในถ้าไม่นับสงครามทางทหาร นี่คือการก้าวขึ้นสู่อำนาจทางการเมืองครั้งสำคัญเป็นการแย่งชิงอำนาจจากราชสำนักโดยเฉพาะจากตระกูลของโจโฉและกลายเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในวุยก๊กในเวลาต่อมาปราบกบฏภายในเมื่อยึดอำนาจได้แล้วสุมาอี้สามารถปราบการก่อกบฏภายในแสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดในการจัดการภัยคุกคามทางภายในภายนอกสร้างเสถียรภาพขึ้นภายในอาณาจักรต่อมาสุมาเจียวลูกชายได้ยึดอำนาจจากฮ่องเต้สถาปนาราชวงศ์จีนขึ้นรวมแผ่นดินจีนได้สำเร็จจบเรื่องราวของยุคสามก๊ก เรียนรู้อะไรบ้างจากชัยชนะและความพ่ายแพ้ความพ่ายแพ้ของขงเบ้งคนที่ได้รับการยกย่องว่าเก่งและฉลาดที่สุดในสามก๊กเป็นบทเรียนสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าการยืดหยุ่นและสามารถปรับตัวในสถานการณ์ต่างๆส่งผลต่อการประสบความสำเร็จอย่างมากเราอาจเห็นขงเบ้งมีความมุ่งมั่นและแน่วแน่แต่ในข้อจำกัดเรื่องทรัพยากรสุขภาพไม่ดีก็อาจทำให้เสียโอกาสได้ นอกจากนี้เราต้องรู้จักถอยเมื่อจำเป็นประเมินสถานการณ์ว่าเมื่อไรควรถอยถ้าเผชิญความท้าทายที่ยากเกินไปการถอยหลังกลับก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญในการใช้ชีวิตและแน่นอนว่าเราต้องรู้จักความสมดุลระหว่างการทำงานและการรักษาสุขภาพการเผชิญกับอาการเจ็บป่วยเรื้อรังยาวนานเป็นอุปสรรคที่นำไปสู่ความพ่ายแพ้ สุมาอี้อาจถูกมองเป็นฝ่ายผู้ร้ายแต่เขาคือคนที่รู้จักใช้โอกาสได้อย่างลงตัวรู้ว่าเมื่อไรคือโอกาสที่ดีที่สุดและเมื่อไรคือจุดที่ต้องตัดสินใจอีกส่วนสำคัญคือการสร้างพันธมิตรไม่มีใครเติบโตคนเดียวได้แต่ต้องมีมิตรที่ไว้วางใจได้ช่วยกันไปสู่ความสำเร็จและสิ่งที่สุมาอี้มีคือการมีวิสัยทัศน์ระยะยาวที่แม่นยำและมีความเด็ดขาดผลตอบแทนคือการรวมแผ่นดินจีนได้สำเร็จ ความพ่ายแพ้ของขงเบ้งและชัยชนะของสุมาอี้เป็นบทเรียนที่สอนให้เรารู้จักปรับตัว การวางแผน การใช้โอกาสให้เกิดประโยชน์สูงสุด และการจัดการกับความล้มเหลว เรียนรู้จากความผิดพลาด เตรียมพร้อมสำหรับอนาคต นอกจากนี้ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของความสามารถเฉพาะตัวเท่านั้น แต่ยังรวมถึงปัจจัยรอบข้างที่มาสนับสนุนด้วย สุมาอี้เหนือกว่าขงเบ้ง การเผชิญหน้าระหว่างสองยอดกุนซือสามก๊กเป็นวรรณกรรมประวัติศาสตร์จีนที่เต็มไปด้วยตัวละครผู้เปี่ยมด้วยความสามารถ หนึ่งในคู่ปรับสำคัญที่มักถูกกล่าวถึงคือ ขงเบ้ง หรือชื่อจูกัดเหลียง และสุมาอี้ หรือชื่อซือหมาอี้ทัง สองคนถือเป็นกุนซือที่ยิ่งใหญ่แห่งยุค แม้ขงเบ้งจะได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดกุนซือที่หาตัวจับยาก ขงเบ้งคือกุนซือผู้ชาญฉลาดแห่งจกก๊กที่มีชื่อเสียงในด้านการวางกลยุทธ์และการบริหาร ขณะที่สุมาอี้เป็นแม่ทัพผู้เฉลียวฉลาดแห่งวุยก๊กที่วางรากฐานให้วงตระกูลสุมาเปลี่ยนผ่านสู่อำนาจในอนาคต แม้ว่าหลายคนจะยกย่องขงเบ้งในฐานะยอดกุนซือผู้เก่งที่สุดแต่ในแง่ของความสำเร็จและการเล่นเกมการเมือง สุมาอี้อาจถูกมองว่ามีความเหนือชั้นกว่าในหลายประเด็น โดยเฉพาะในแง่ของการอยู่รอด การปรับตัว และการวางแผนระยะยาว 1. ความแตกต่างในบทบาท และบริบท ขงเบ้ง อัจฉริยะด้านกลยุทธ์แต่มีข้อจำกัด ขงเบ้ง เป็นกุนซือที่อุทิศตนเพื่อจกก๊ก เขามีบทบาทสำคัญในการช่วยเล่าปี่สถาปนาราชวงศ์ฮั่นใหม่ ขงเบ้งโดดเด่นในด้านการวางแผนยุทธศาสตร์ สร้างอาวุธใหม่ และการบริหารบ้านเมือง แต่เขาต้องทำงานภายใต้ข้อจำกัดมากมาย ทั้งทรัพยากรที่น้อยกว่า และกำลังพลที่จำกัด สุมาอี้ ผู้สร้างความสำเร็จระยะยาว สุมาอี้มีบทบาททั้งในสนามรบ และในฐานะนักการเมือง เขาทำงานในวุยก๊กซึ่งมีทรัพยากรมากกว่าจกก๊ก แต่สิ่งที่ทำให้สุมาอี้โดดเด่นคือความสามารถในการอดทนรอคอย และการวางแผนในระยะยาว เขารักษาสมดุลระหว่างการทำงานภายในราชสำนัก และการบัญชาการในสนามรบ 2. กลยุทธ์ของสุมาอี้ ความเหนือชั้นที่เห็นได้ชัด การเล่นเกมยืดเยื้อ สุมาอี้เข้าใจข้อจำกัดของขงเบ้งอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะปัญหาด้านเสบียงของจกก๊ก ในสงครามหลายครั้ง สุมาอี้เลือกที่จะตั้งรับ และหลีกเลี่ยงการปะทะโดยตรง เขายืดเยื้อเวลาเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามหมดกำลัง และต้องล่าถอย ตัวอย่างสำคัญคือการรับมือกับขงเบ้งในสงครามครั้งที่ 5 สุมาอี้ตั้งค่ายป้องกันอย่างรัดกุมจนขงเบ้งหมดเสบียง และต้องถอยกลับ การมองการไกล และการรักษาอำนาจ สุมาอี้ไม่ได้เพียงแต่ทำงานในสนามรบ แต่ยังวางแผนเพื่อให้ตระกูลสุมาอยู่รอดในระยะยาว เขารักษาอำนาจในราชสำนักวุยก๊กอย่างแนบเนียน แม้จะถูกจับตา มอง และระแวงจากตระกูลโจ การหลีกเลี่ยงความผิดพลาด ในขณะที่ขงเบ้งมักเผชิญหน้ากับความล้มเหลวจากการยึดมั่นในแผนการที่ซับซ้อนเกินไป สุมาอี้กลับเลือกวิธีที่ปลอดภัย และรอให้ฝ่ายตรงข้ามทำพลาดเอง 3. ข้อได้เปรียบของสุมาอี้ที่เหนือกว่าขงเบ้ง ทรัพยากร และกำลังพล วุยก๊กเป็นแคว้นที่มีฐานทรัพยากร และกำลังพลมากกว่าจกก๊ก สุมาอี้ใช้ข้อได้เปรียบนี้ในการยืดเยื้อสงคราม และบั่นทอนกำลังของฝ่ายตรงข้าม การบริหารความสัมพันธ์ทางการเมือง สุมาอี้มีความชำนาญในการจัดการความสัมพันธ์กับกลุ่มขุนนาง และขั้วอำนาจในวุยก๊ก เขาหลีกเลี่ยงความขัดแย้งกับผู้ที่มีอำนาจในระยะเริ่มต้น และสะสมอิทธิพลของตนเองในระยะยาว ความยืดหยุ่น และความอดทน สุมาอี้สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้ดี เขาไม่ยึดติดกับรูปแบบการรบ หรือวิธีการใดวิธีการหนึ่ง 4. จุดอ่อนของขงเบ้งที่สุมาอี้ใช้ให้เป็นประโยชน์ การยึดมั่นในแผนการที่สมบูรณ์แบบ ขงเบ้งเป็นคนที่เคร่งครัดในแผนการจนบางครั้งทำให้เสียโอกาส หรือไม่สามารถปรับตัวได้ทัน เช่น ในยุทธการครั้งที่ 5 ขงเบ้งพยายามสร้างสถานการณ์ที่สมบูรณ์แบบเพื่อบีบให้สุมาอี้ออกมาสู้ แต่กลับล้มเหลวเพราะสุมาอี้เลือกที่จะตั้งรับ ข้อจำกัดด้านทรัพยากร ขงเบ้งเผชิญกับปัญหาเรื่องทรัพยากรที่ไม่เพียงพอเสมอ ซึ่งทำให้ไม่สามารถสู้ในระยะยาวได้ ความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก ขงเบ้งทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับการบริหาร และวางแผนการรบจนส่งผลเสียต่อสุขภาพ ในขณะที่สุมาอี้สามารถแบ่งเบาภาระและรักษาสุขภาพได้ดีกว่า 5. สุมาอี้ ยอดกุนซือผู้รอบคอบ และมองการไกล สุมาอี้เป็นแม่ทัพ และนักการเมืองแห่งวุยก๊ก ผู้ซึ่งไม่ได้เพียงมีบทบาทในสนามรบ แต่ยังมีความสามารถในการรักษาอำนาจ และสร้างความมั่นคงให้แก่ตระกูลสุมา จนนำไปสู่การล่มสลายของวุยก๊ก และการสถาปนาราชวงศ์จินในเวลาต่อมา การมองการไกลเพื่อความสำเร็จระยะยาว สุมาอี้ไม่ได้วางแผนเพื่อชัยชนะในสนามรบเพียงอย่างเดียว แต่เขามองไกลถึงการสร้างฐานอำนาจในราชสำนักวุยก๊ก เขาเข้าใจดีว่าการปกครอง และการเมืองสำคัญไม่แพ้การทำสงคราม ตัวอย่างเช่น การสะสมอิทธิพลในราชสำนัก และการสร้างความน่าเชื่อถือในหมู่ขุนนาง ทำให้เขาสามารถก้าวขึ้นสู่อำนาจโดยไม่มีผู้ใดกล้าท้าทาย การอดทนรอคอย และการหลีกเลี่ยงความเสี่ยง สุมาอี้แสดงให้เห็นถึงความอดทน และความรอบคอบอย่างสูง เขารู้จักหลีกเลี่ยงความเสี่ยงโดยไม่จำเป็น ตัวอย่างเช่น การปะทะกับขงเบ้ง สุมาอี้เลือกที่จะตั้งรับอย่างมั่นคง และไม่หลงกลยุทธ์ของขงเบ้ง แม้จะถูกเยาะเย้ยว่าขี้ขลาดแต่ผลลัพธ์คือสุมาอี้สามารถรักษากองทัพไว้ได้ และลดความสูญเสีย การวางรากฐานสู่ความสำเร็จในอนาคต สุมาอี้ไม่ได้หยุดแค่การเป็นแม่ทัพผู้ชนะในสนามรบ แต่เขายังปูทางให้ตระกูลสุมาเข้ายึดอำนาจในอนาคต หลังจากโจยอย จักรพรรดิแห่งวุยก๊ก สวรรคต สุมาอี้ก้าวขึ้นมาควบคุมอำนาจเต็มที่ในวุยก๊ก และในที่สุดตระกูลของเขาก็สามารถโค่นล้มวุยก๊ก และสถาปนาราชวงศ์จินได้ 6. ขงเบ้ง อัจฉริยะผู้มีข้อจำกัด ขงเบ้งเป็นกุนซือแห่งจกก๊กที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงในด้านความฉลาดปราดเปรื่อง และการวางแผนเชิงกลยุทธ์ แม้จะมีความสามารถโดดเด่น แต่ขงเบ้งต้องเผชิญกับข้อจำกัดหลายประการ ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่สุมาอี้สามารถใช้ประโยชน์ได้ ความยึดมั่นในแผนการที่สมบูรณ์แบบ ขงเบ้งเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความสมบูรณ์แบบในแผนการมากเกินไป จนบางครั้งไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว ตัวอย่างเช่น การรณรงค์ครั้งที่ 5 ของขงเบ้งที่มุ่งใช้กลอุบายเพื่อดึงสุมาอี้ออกมาสู้ แต่กลับล้มเหลวเพราะสุมาอี้เลือกตั้งรับ และยืดเวลา การทำงานหนักเกินไปจนเสียสุขภาพ ขงเบ้งทุ่มเทให้กับทางการบริหารบ้านเมือง และการบัญชาการกองทัพ สุขภาพของเขา และเสียชีวิตก่อนเวลาอันควร ในขณะที่สุมาอี้สามารถจัดการหน้าที่ของตนเองได้อย่างเหมาะสม ทำให้เขาสามารถทำงานต่อเนื่องในระยะยาว ข้อจำกัดด้านทรัพยากร จ๊กก๊กเป็นแคว้นที่มีทรัพยากรจำกัด ทำให้ขงเบ้งต้องเผชิญกับความท้าทายในการรักษาเสบียง และกำลังพล การที่สุมาอี้สามารถยืดเวลาในสงครามออกไปได้ ทำให้ฝ่ายขงเบ้งหมดทรัพยากร และต้องล่าถอย 7 กลยุทธ์ของสุมาอี้ในการเอาชนะขงเบ้ง การตั้งรับอย่างชาญฉลาด สุมาอี้ใช้กลยุทธ์การตั้งรับเพื่อบั่นทอนกำลังของจ๊กก๊ก เขาหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรงกับขงเบ้ง โดยใช้ความอดทน และรอให้ฝ่ายตรงข้ามหมดกำลังไปเอง การไม่หลงกลยุทธ์ของขงเบ้ง ขงเบ้งพยายามใช้กลลวงเพื่อดึงสุมาอี้ออกมาสู้ เช่น การส่งหญิงงามเพื่อยั่วยุ หรือการล่อหลอกด้วยแผนรบที่ซับซ้อน แต่สุมาอี้สามารถมองออก และหลีกเลี่ยงการตกหลุมพรางได้ การยืดเวลาสงคราม สุมาอี้เข้าใจข้อจำกัดของขงเบ้งในเรื่องทรัพยากร และเสบียง ดังนั้น เขาใช้ยุทธศาสตร์ยืดเวลาสงครามเพื่อให้ขงเบ้งเสียเปรียบในระยะยาว ความสำเร็จของสุมาอี้ในภาพรวม สุมาอี้ประสบความสำเร็จในการปกป้องวุยก๊กจากการรุกรานของจ๊กก๊ก และยังสามารถสร้างรากฐานทางการเมืองที่มั่นคงสำหรับตระกูลสุมาในอนาคต ความสำเร็จของเขาไม่ได้อยู่เพียงแค่ในสนามรบ แต่ยังรวมถึงการสร้างความเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างอำนาจของจีนยุคสามก๊ก บทสรุป สุมาอี้เหนือกว่าขงเบ้งในแง่ใด แม้ขงเบ้งจะได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดกุนซือผู้มีสติปัญญา และความสามารถรอบด้าน ที่โดดเด่นในด้านการวางกลยุทธ์ และการนำทัพ แต่สุมาอี้กลับแสดงให้เห็นถึงความเหนือกว่าด้วยการมองการไกล และการวางรากฐานในระยะยาว สุมาอี้ไม่ได้มุ่งเน้นการพิชิตศัตรูในสนามรบเท่านั้น แต่ยังสร้างรากฐานที่นำไปสู่ความสำเร็จในรุ่นลูกหลาน และเขายังเข้าใจศิลปะแห่งการปกครอง การรักษาอำนาจ และการเล่นเกมการเมือง ในที่สุด ความสำเร็จของสุมาอี้ในการวางรากฐานให้ราชวงศ์จิน และการอยู่รอดของตระกูลสุมาเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถที่เหนือกว่าขงเบ้งในแง่ของผลลัพธ์ระยะยาว แม้จะไม่ได้เป็นยอดนักวางแผนที่เฉียบขาดเทียบเท่าขงเบ้ง แต่ในแง่ของกลยุทธ์เพื่อความยั่งยืน สุมาอี้ถือว่ามีชัยเหนือกว่าขงเบ้งอย่างชัดเจน เพราะเขาไม่เพียงชนะในสนามรบ แต่ยังสามารถเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์จีนในระยะยาวได้อย่างยิ่งใหญ่